สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาชม รถอีแต๋นนะครับ จากอู่ KS Service บุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็ เอามา test ข้างนอกอู่นะครับ คันนี้จะเป็นคันที่ ดัมได้นะครับ จะดูแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใส่ล้อใหญ่ครับ ล้อใหญ่ มันเลยดูแปลกตาหน่อยครับ ยกดำดูครับ อันนี้ยังไม่ 100% นะครับ เหลือเก็บงานนะครับ เก็บรายละเอียด คันนี้จบที่ราคาน่าจะประมาณ 280,000 295,000 บาท ดำได้ครับ เกียร์ก็จะเป็นปาเจโร่นะครับพวงมาลัย power ครับ เครื่องก็จะเป็น ZT ครับ คันนี้เอาไปขับได้เลยครับ295ครับ อันนี้เจ้าของเขาอยากได้ล้อใหญ่นะครับ แบบนี้ครับ บอกด้ามกี่ตันนะพี่
2 ตันครึ่งครับ
2.5
2 ตัน 5ก็ยกได้ประมาณสัก5 ตัน
นะ
สบายสบาย
นะครับกระบอกดำ 2.5 นะครับ ดูสีครับ เนี้ยบครับ
อะไรนะเบรกอะ
อันนี้เอามา
ยังไม่ได้ไล่
ตั้งเบรกนะครับไล่ลมครับข้างนอก อันนี้เป็นยักษ์ขี้ใหญ่นะครับต้นชแนล มาเลยมาลิ้วต้น มาเลยมานิ้ว ทางลือใบ
ไม่
ทางใบ ทางลือหนู
เลยปรำ
ล่าง8บน5เครื่องเซตทีครับตัวนี้เป็น ตัวยุ่งนะครับนี่ อยู่นิ่งๆไม่ได้หรอกตัวนี้ โอเคตัวนี้ก็จะไล่ลมเบรกครับ ตั้งเบรก อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับประมาณน่าจะประมาณ 80% แล้ว อันนี้ก็บอก 2.5 ครับ บรรทุกได้ประมาณ5 ตันได้อยู่ นะครับ เพื่อท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ครับอู่ KS Service บุรีรัมย์นะครับ รถเกษตรครับ ใช้งานได้จริงครับ สวยด้วยครับ สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ราคานี้มันจะไม่นิ่งนะครับอยู่ที่ลูกค้า ต้องการหรือว่าชอบแบบไหนนะครับ ทางอู่ก็จัดให้ครับราคาไม่นิ่งนะครับลองโทรมาปรึกษาดูครับอยากได้แบบไหน สนใจแบบไหนครับลองโทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นดัมได้นะครับสวยครับอันนี้ สตาร์ทมือแล้วรับกุญแจ ตั้งเดินระบบไฟอยู่ครับ ยังไม่100%นะครับ ยังไม่เก็บครับสียังไม่เก็บ <laughs> ยังไม่เสร็จ อันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชม ก่อนนะครับอยู่ด้านนอกอู่ สนใจแบบไหนครับลองโทรมาปรึกษาได้ครับ ทางอู่ก็มี ผ่อนผันธกส.นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีเงินก้อนนะครับ ลองปรึกษากับธกส.ได้นะครับเพราะว่าทางอู่ผูกกับธกส.ไว้อยู่ครับ ลองสอบถามดูได้ครับเดี๋ยวผมจะ แปะเบอร์โทรทางอู่ไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถเกษตรนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานแล้วก็สวยด้วย ลองติดต่อทางอู่ KS Service ดูครับ มีทั้งดำได้ดำไม่ได้มีหลายราคาครับแล้วแต่ ท่านผู้ชมอยากได้แบบไหนครับ ทางอู่จัดให้ได้หมดครับนี่ช่างเชิฟครับ รับบท ทุกแผนกทุกงานคนนี้ ตั้งแต่ช่วงล่างยันทำสี ตอนนี้ตั้งเบรกครับ ให้ลมเบรกก่อน
ไหนอ่ะ เยอะไปเยอะแล้วนะ มีน้ำมัน
ซื้อน้ำมันยัง
เติมไปแล้ว น้ำมันอ่ะเทยัง เทแล้วเปิดดูอยู่ข้างใน อยู่ข้างบนนั่นเหรอ
ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
ย้ำดู เดี๋ยว